เลื่อยมือถือขนาดเล็กโซ่หลุด มีวิธีการถอดและประกอบบาร์ยังไง วันนี้ผมจะพาไปทำครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองได้รับคำถามจากสมาชิกทางบ้านนะครับ ว่าเขามีเลื่อยขนาดเล็กนะครับ ก็คือเลื่อยมือถือไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ย โซ่เขาหลุดนะครับ แล้วก็ไม่มีความรู้ด้านช่างเลย ให้ทางผมเนี่ยช่วยทำในเรื่องของวิธีการถอดการประกอบบาร์เพื่อใส่โซ่เข้าไปหน่อยนะครับ ก็สมาชิกท่านนี้ก็ได้ขอความอนุเคราะห์มา ก็เลยคิดว่า วิธีนี้นะครับ หรือว่าการที่ทำวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านอื่นๆนะครับ ที่ซื้อเลื่อยมาใช้แล้ว เเป็นเรื่องของการที่ว่าโซ่เนี่ยมันหลุดออกจากบาร์นะครับ แล้วก็จะถอดแล้วจะประกอบยังไงเนี่ย วันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เพื่อที่จะได้ถอดและประกอบได้อย่างถูกต้องนะครับ มีวิธีการทำยังไงแล้วก็รายละเอียดไง เดี๋ยวเข้าไปติดตามรับชมวิดีโอในเรื่องของการถอดเลื่อย มือถือขนาดเล็กได้เลยนะครับครับในการถอดเลื่อย ตัดแต่งกิ่งสูงนะครับ หรือว่าเลื่อยมินิของเราเนี่ย เราจะ ถอดเพื่อที่จะ ใส่โซ่นะครับ ที่ มันหลุดออกจากบาร์นะครับ โดยในการถอดนะครับ ตามที่สมาชิกถามมาว่าเขาถามมาว่าโซ่หลุดแบบนี้ จะต้องถอดยังไงนะครับ แล้วก็จะต้องมีวิธีการป้องกันไม่ให้โซ่หลุดจากบาร์ยังไงนะครับ เริ่มจากกฎความปลอดภัยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ ถอดอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสำคัญนะครับ เราจะต้องทำการเอาแบตเตอรี่ออกก่อนเพื่อตัดพลังงานไม่ให้ส่งไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับเผื่อเราเผลอไปกดช่วงจังหวะที่เรา ไปจับโซ่เนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ก็ทำการปลด แบตเตอรี่ออกนะครับ คราวนี้ เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงนะครับ หรือเลื่อยมินิเนี่ย เขาจะมี ตัวล็อกนะครับกับตัวปรับตั้ง ซึ่งตัวล็อกเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า ตัวปรับตั้งจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ ไอตัวปรับตั้งเนี่ยของผมเนี่ยยังอยู่ แต่ตัวล็อกเนี่ยน่าจะหายไประหว่างการตัดไม้นะครับ มันก็หลุดออกไป คราวนี้เราจะใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ทำการถอดออก เดิมทีเนี่ยเขาจะมีตัวที่เอาไว้ให้หมุนได้สะดวกครับ มันหายไปแล้ว เราก็ทำการถอด โบลต์ตัวนี้หรือว่าน็อตตัวนี้นะครับออก เสร็จแล้วเราก็จับบาร์ไว้ก่อนนะครับ บาร์จะได้ไม่ร่วง เราก็จะเห็นด้านในนะครับ มันก็จะมีตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตัวปรับตั้งที่ผมบอก อันนี้ก็อย่างที่เห็นครับ ใช้งาน อย่างสมบุกสมบันนะครับ สภาพ เคลอะเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับ ที่อาจจะทำให้ระหว่างการใช้งานของเราเนี่ยบาร์ เกิดตกจาก รางหรือว่าบาร์โซ่เนี่ยตกจากบาร์นะครับ ก็คือเศษสิ่งสกปรกเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ ระหว่างการที่ เครื่องทำงานอยู่นะครับ มัน ไป อุดตรงนี้นะครับ ก็ทำให้โซ่เนี่ยมันหลุดออกจากบาร์มา เราก็ต้องทำการ ทำความสะอาดก่อน ถ้าบ้านใครมีถังลมนะครับ ก็สามารถที่จะเป่าทำความสะอาดได้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ก็ให้ใช้แปรง ที่เป็นแปรงขนสัตว์แบบนี้นะครับ ทำความสะอาดเอาเศษ ไม้อะไรพวกนี้ออกครับ ตัวนี้มันสามารถไขออกได้นะครับ แต่ผมจะไม่ได้ไขออกให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะสามารถรื้อออกมาแล้วก็เอามาทำความสะอาดให้หมดจดกว่าดีได้ แต่ถ้าเกิดใครมีที่เขาเรียกว่าปืนเป่าลมนะครับ เราสามารถที่จะเอามาเป่า เศษสิ่งสกปรกแบบนี้ออกได้นะครับ เราทำความสะอาดในส่วนของฝาครอบเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาทำความสะอาดในส่วนของบาร์กับโซ่ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวขับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองขับนะครับ ส่วนบาร์เนี่ยถ้าเกิดมันมีอะไรไปอุดตันรูน้ำมัน อ่าหรือว่า ในกรณีถ้าเป็น โซ่เลื่อยที่เป็นอาจจะเป็นเลื่อยยนต์หรืออะไรเนี่ยครับ ตัวนี้มันจะมีรูน้ำมันอยู่เนี่ย แต่ตัวนี้เราเป็นใช้เป็นการหยอดน้ำมันเอานะครับ เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ปัด ทำความสะอาดรางด้านในนะครับ แบบนี้ เอาขี้เลื่อยออกให้หมดนะครับ นี่มันจะค้างอยู่ในข้างในนี้ แล้วคราวนี้ในการที่เราจะใส่นะครับ เราจะต้องทำการ ปรับตัวนี้นะครับ ถอยเข้ามาก่อนเพื่อที่ให้เราเนี่ยสามารถ ใส่โซ่ได้ดีขึ้นนะครับ การทำให้หย่อนก็คือถ้าหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะทำให้บาร์ของเราเนี่ยถอยกลับมาก็คือโซ่จะหย่อน แต่ถ้าเกิดเราหมุน ตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ จะทำให้บาร์ของเราตึงนะครับ อันนี้ก็เริ่มจากการที่ เราดูในส่วนของโซ่ก่อนนะครับ โซ่เนี่ยให้เอาส่วนของที่มันมีความคมเนี่ยเอาเข้ามา ด้านในนะครับ หรือให้มอง อ่าลักษณะของทิศทางลูกศรแบบนี้นะครับ ก็คือ เขาบอกว่า เลื่อยโซ่เนี่ยมันจะหมุนออกไปด้านนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะเกาะมันจะต้องเกาะเนื้อไม้กลับมาหาเรา ตัวนี้ไอตัวเล็บ ตัวนี้มันจะต้องหันเข้าหาเรา เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยๆ ประกอบใส่เข้าไปในบาร์นะครับ ซึ่งหัว บาร์เนี่ยมันจะมีลูกปืนอยู่นะครับ เราต้องเอาโซ่เนี่ยที่เป็นเป็นเขี้ยวเนี่ยใส่ให้มันพอดีไหมครับ ถ้าเกิดใส่ไม่พอดี มันจะชนแล้วมันจะ ดูเหมือนจะยัดไม่ลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่มันพอดีแบบนี้ มันจะสามารถใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้ทำการเอามือเราเนี่ยจับไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่กับเฟืองขับ เสร็จแล้วก็นำไปกดเข้ากับ ตัว บาร์ด้านในนะครับ นี่ครับจะเห็นตัวสีดำกับร่องเนี่ยมันจะต้องพอดีกันแล้วก็ เฟืองขับนะครับกับร่องโซ่จะต้องเข้ากันอยู่แบบนี้จะต้องไม่ขี่กันนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เล็งนะครับมันจะมีตัวปรับตั้งกับรูเราเล็งตัวปรับตั้งให้ตรงก็พอนะครับ ให้ตรงกับรูบาร์แบบนี้นะครับเนี่ย น่าจะเห็นนะครับใส่แบบนี้เข้าไปปั๊บ แล้วก็กดไว้แบบนี้ก่อนนะครับกดไว้แบบนี้ก่อนนี่ ให้เราเอามือเนี่ยช่วยดึงไว้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับตั้งนะครับไม่งั้นเดี๋ยว มันจะหลุดอันนี้เราก็สั่นใส่น็อตเข้าไปครับถ้าใครมีไอ้ตัวหมุนเนี่ยก็สามารถหมุนได้นะครับแต่ของผมเนี่ยมันหลุดไปแล้วก็ทำการใส่น็อตเข้าไป คราวนี้เราจะทำการที่เรียกว่าขันปรับตั้งไว้ส่วนหนึ่งก่อนครับเพื่อที่จะดูว่าเนี่ยโซ่เราเนี่ยมันตึงหรือยังอันนี้ถือว่าหย่อนนะครับถ้าหย่อนแบบนี้ระหว่างการใช้งานยังไงก็หลุดแน่นอนแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะปรับนะครับเหมือนที่ผมบอกคือหมุนตามเข็มนะครับ ไอ้ตัวนี้ถ้าถ้าเรายังไม่ได้ตั้งให้มันตึงเนี่ยอย่าเพิ่งไปขันแน่นนะครับ หมุนตามเข็มจะทำให้โซ่ตึงเห็นไหมครับ หมุนไปเรื่อยทำให้โซ่ตึงซึ่งจะเหมือนที่ผมบอกไว้คลิปก่อนหน้าก็คือระยะแก็บประมาณห้ามิลแบบนี้นะครับเวลาดึงออกมาประมาณนี้ ก็อย่าให้มันหย่อนกว่านี้ถ้ามันหย่อนมากไปมันจะทำให้หลุดออกจากบาร์ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกนะครับซึ่งถ้าใครบอกว่า ฝาเนี่ยมันหมุนแล้วมันล็อก ไม่ค่อยอยู่นะครับก็สามารถถอดออกแล้วก็ใช้ประแจปรับแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขันล็อกให้มันแน่นแบบนี้นะครับปั๊บ มันก็จะทำให้บาร์ เลื่อยอะไรเนี่ยไม่ เขาเรียกว่าไม่ถอยตัวหรือว่า มันมีการเคลื่อนตัวระหว่างใช้งานนะครับพอล็อกแน่นเสร็จแล้วเราก็ทดสอบโดยการใส่แบตเตอรี่เข้าไปครับ แล้วเราก็ลองทำการเปิด สวิตช์ดูว่า บาร์เลื่อยของเราเนี่ยทำงานปกติไหม เนี่ยครับนี่คืออ่าโซ่ที่เราตั้งแล้วก็บาร์ที่เราใส่โซ่ไปเรียบร้อยนะครับหลังจากที่โซ่มันหลุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ถอดและประกอบบาร์ของ เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงหรือว่าเลื่อยมินินะครับเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการถอดและประกอบบาร์เลื่อยนะครับแล้วก็การปรับตั้งโซ่ให้ตึง ทุกท่านดูวิดีโอแล้วคิดว่าน่าจะเข้าใจตามที่ผมอธิบายนะครับแล้วก็สามารถทำได้ตัวเอง เพราะว่าบางท่านอาจจะซื้อมาใช้เพื่อลดในเรื่องของแรงที่เราอาจจะไปถือมีดไปตัดอะไรแบบนี้แต่เมื่อมันเกิดในเรื่องของการขัดข้อง โซ่เนี่ยมันหลุดออกจากบาร์เราไม่มีความรู้ด้านช่างเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องถอดตัวไหนประกอบตัวไหนแล้วขันล็อกตัวไหนนะครับก็คิดว่าวิดีโอที่ผมทำขึ้นมาจะเกิดประโยชน์สำหรับท่านที่มีเลื่อยขนาดเล็กอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาก็สามารถทำตามวิดีโอที่ผมอธิบายได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ